ตอนแรกเขาให้เดินหน้าไปอีกไปไม่ได้แล้วล้อฟรีแล้ว เพลาเดียวนะฮะ ดูยาง เขาก็เลยมาลงตรงนี้เลย แล้วต้องเดินหน้าเข้าไปอีก <laughs> สภาพเละมากเลยนะ หน้างานวันนี้แล้วบวกกับเมื่อวานฝนตกด้วยนะ สภาพ ผมเดินไปเข้าห้องน้ำยังไปไม่ได้เลยเนี่ย มีไมโครมีอะไร standby พร้อมนะฮะ ไม่ต้องกลัว ลงเสร็จออกไม่ได้เดี๋ยวไมโครดึงนะเขาบอก อันนี้ก็พยายามดัดเมื่อวานก็ใกล้เคียงเมื่อวานเข้าบ้านตั้งแต่กลางวันพี่เล้งดัดให้แล้วแล้วผมก็ดัดอีกนิดหน่อยแล้วก็เก็บสีนิดหน่อย ข้างหน้าน่าจะไปไม่ได้คิดว่าถ้า ลงเสร็จน่าจะต้องถอยออกหรือยังไงหรือถอยขึ้นมันเป็นไปได้ยากนะ เดี๋ยวจะกลับรถแล้วก็เดินหน้าขึ้นดีกว่าเผื่อมันขึ้นเองได้นะ ไม่โคลากนะ ของมันเบาไอ้ไอ้ล้อไอ้ล้อค้ำ ไอ้ล้อล้อจักรลอยเลย <laughs> ลอยเลยตะกุยสาเหตุที่มันตะกุยอ่ะ น่าจะหมดแล้วมั้งเบาแล้วเนี่ย อันสุดท้ายแล้วมั้งน่ะ สวัสดียังเป็นทางการนะครับไม่ต้องถามว่าออกได้ไหมนะ ออกไม่ได้ครับ <laughs> เขาบอกให้ไปกลับรถข้างในโอ้พี่จะให้ผมเข้าไปเลย เข้าไปนี่ งานเข้านะครับเดี๋ยวตอนนี้แมคโครพร้อมแล้วนะ แมคโครดึง แกจะให้ถอยขึ้นนะยังผมลงมันตรงนั้นนะมันชันมากมันสไลด์ลงเลยนะเมื่อกี้เมื่อเช้าอ่ะ เดี๋ยว เริ่มแล้ว เอาตูดเอาตูดไปทางไหนพี่เขาจะดึงตูดไปทางไหนเนี่ยจะได้หัน ตรงไปปะ ไม่รู้ว่าพี่เขาจะดึงตูดไปทางไหน พี่ต้อง <laughs> พี่ พี่ต้องดึงตูดไปทางทางทางนี้ไม่ได้คุยกันกับแมคโครเดี๋ยวพี่ก็เดินไปเรียกแล้ว เรากำลังไปเจรจาให้ว่าจะเอาตูดไปทางไหนนะ ไม่ได้ไม่ต้องเบิ้ลไม่ต้องช่วยอะไรอยู่เฉยๆนะ คอยขับบังคับพวงมาลัย ไม่ได้ทำอะไรเลยนะ เฉยๆดูพี่จะทำไง ดึงตรงเลยเหรอ เอาตามเคอะ ชันไหมล่ะ ได้แล้วมั้ง
จอดติดเครื่องนานเกินไปนะคะ
รอดแล้วนะครับ <laughs> แมคโคร ยี่ลงไปขอบคุณแมคโครเขานะ คือน้อง
ก่อนการเดินทาง
บอกผมก็ไม่รู้พี่
กรุณาร่วมลงทะเบียนด้วยค่ะ
ให้ลากไปไหนเราก็ไม่ได้เดินไป คุยกันนะครับแต่ว่าผมตะโกนบอกโฟร์แมน ว่าเฮ้ยพี่ตกลงจะลากตรงไปหรือจะลากตูดไปทาง ทางขวามันจะได้หันออกแกไม่เข้าใจแกก็จะดึงตรงๆไม่ได้ช่วยอะไรเขาเลยอยู่เฉยๆเลยเมื่อกี้นะ <laughs> แล้วเกาะที่หูตู้นะครับหูตู้ค่อนข้างแข็งแรงนะไม่ได้เกาะที่รถนะ สลิงก็ยืมของรถเฮียบนะ โหลงเสร็จแล้วนะครับ ต้องขอบคุณ น้องที่ขับแมคโครด้วยนะครับ ถ้าได้ดูคลิปนี้ <laughs> เขาจะได้ดูไหมล่ะ โอ้ คือถ้าเป็นสามหกอะไรอย่างเงี้ยหรือสองเพลาอย่างเงี้ยเขาก็คงช่วยเหลือตัวเองได้บ้างเลยผมว่านะแล้วเพลาเดียวนี้ถ้าเจอหน้างานแบบนี้ยอมรับเลยว่าจบนะเป็นข้อเสียของ อ่าเพลาเดียวของ เอฟ ที อาร์ เนาะ วันนี้ก็อยู่แถว หนองปลื้อหนองปลื้อนะครับน่าจะเป็นแถวแถวหนองปลื้อเลยชลบุรีเกือบจะถึงระยองอยู่แล้วผมเห็นป้ายแกลงระยองอีกแค่สิบกว่ากิโลเองนะโอ้มันเป็นชลบุรีที่ไกลมากเลยนะ เพราะว่าชลบุรีชลบุรีก็ ประมาณนี้นะโอ้ แต่จริงๆหน้างานแบบนี้ที่ผมเคยไปหลายๆที่นะครับถ้าเป็นแถวสมุทรสาครหรือแถวกรุงเทพ ตอนนั้นไปสมุทรสาครตอนที่ขับสามหกอ่ะแทบจะ แทบจะลงไปเกรงใจ พนักงานเลยเขาเกณฑ์คนมาสิบยี่สิบคนนะมาล้างล้อ แล้วไม่ได้ล้างธรรมดานะล้างแบบ เอาแปรงถู เอาน้ำฉีดขัดแบบสะอาดเลยเพราะว่าเขาจะไม่ให้ดินพวกนี้มันไปสู่ถนนสาธารณะไปสาธารณะนะครับเขาเรียกว่ารับผิดชอบสาธารณะร่วมกันนะ สาธารณประโยชน์ถนนสาธารณะอันนี้เราวิ่งเขาไม่ได้ล้างให้เราก็ต้องวิ่งไปแบบนี้แหละแต่เดี๋ยววิ่งค่อยๆคลานซ้ายไปก่อนไม่ให้มันกระเด็นเยอะนะ เมื่อเช้ารถกระบะพี่ก็จอดอยู่ตรงนี้เราก็มาเลี้ยวกันไม่ได้ เดี๋ยวเราขึ้นแล้ววิ่งเลาะซ้ายไปก่อน นะโอ้รถมานะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะครับ โอ้โหหน้างานนี่ใช้คำว่าถ้า เกี่ยวกับ เอฟ ที อาร์ เราที่โหดแล้วมันหนักอ่ะ มันใบงานมันสามสิบเอ็ดตันอ่ะสามสิบเอ็ดตันแล้วแบบ ตอนเห็นลงเนินผมแทบจะไม่กล้าลงเลยนะ แต่ผมเขาบอกว่าแต่ถ้าไม่ไหวยังไงให้แมคโครช่วยแล้วลงผมเบรกทุกล้อเลยนะมันลงไปนิดเดียวเบรกแล้วมันก็สไลด์ไปเลยตื้อลื่น ลื่นดินเหนียว ลงซ้ายไปก่อน ให้ดินมัน ให้ดินมันกระเด็นก่อน อ่าให้เขาวิ่งเลาะกันเต็มเลยจริงๆ คนมีที่ล้างล้อนะเอาจริงๆอะนะ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยก็แล้วกันนะสำหรับคลิปนี้ก็มาที่แถวแถวชลบุรีแถวแถวหนองปรือนะครับผมคิดว่าแถวแถวหนองปรือนั่นแหละ
เหยียบคันเร่งมากไปนะคะ
นะแต่ไม่แน่ใจว่าตรงไหนแต่แถวๆนั้นแหละนะครับก็ มาลงเป็นเครื่องอ่าเป็นเหล็กนะครับเป็นเหล็กหน้างาน หน้างานที่เขากำลังก่อสร้างอยู่นะก็จะประมาณนี้นะ ก็ฝากเพื่อน
เหยียบคันเร่งมากไปนะคะ
กดไลค์เป็นกำลังใจให้ด้วยสำหรับใครที่เพิ่งเข้ามารับชมคลิปสุริยาพาบรรทุกใหม่ก็ฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับสำหรับ คลิปนี้สุริยาพาบรรทุกสวัสดีครับ มันกระเด็น นี่ดินมันกระเด็น รอสายไปก่อน รอสายไปยาวๆไปเลย เนี่ย อ่ะได้ยินเสียงไหมนะ อ่า
เหยียบคันเร่งมากไปนะคะ เหยียบคันเร่งมากไปนะคะ
ขากลับไปคืนตู้เปล่าที่กรุงเทพนะผมก็แวะตั้งเบรกสักนิดนึงนะฮะอ่าแวะที่แบบว่าเขาทำรถบรรทุกหรือยางรถบรรทุกติดถนนง่ายๆเลยก็เข้าไปอ่าติดต่อแล้วก็ให้เขาตั้งเบรกให้หน่อยนะครับสาเหตุของเราเหมือนจะเบรกไม่อยู่ตั้งแต่ตอนที่เบรกไม่อยู่ที่อ่าภูเก็ตแล้วนะครับที่ไปภูเก็ตแล้วรอบนี้ก็ตั้งเบรกให้แล้วก็มาคืนตู้นะครับที่ลานสมาร์ทกมสิบห้ารถยังติดนะครับรถยังเยอะ
ของจริงของแท้มึงต้องโดนสมัยด้วยแน่พวกที่แท้พวกที่แน่มึงต้องโดนตีตีมาแท้ของแท้มึงก็ดูพวกของแท้ของจริงมึงด้วยของจริงไม่เอามาดูทั่วกูที่มามึงมึงมารั่วคนตะโกโดนกระแทกเอาที่มามึงดึงมากระแทกกระแทกตาแล้วกูจีบแล้วกระแทกกระแทกหน้ามึงจะโยก